สวัสดีจ้ะมาพี่น้องมากินกับอ่า ตำซั่วข้าวปุ้นเด้อค่ะมื้อนี้มี ปลา อ่าบ้านเฮาก็จะเป็นปลาทูน้อยนะคะปลา แล้วก็จะมีปลานิลทอดแล้วก็จะมีสลัมหรือแซลมอนแล้วก็จะมี กาบกากบ้านเฮาเอิ้นแคบหมูสาวสาเอิ้นกากหมูค่ะมาค่ะพี่น้อง ทั่วทุกมุมโลกมากินกับสาวสาเด้อค่ะเด้อมา แซ่บอีกแล้วค่ะพี่น้อง แรดิชค่ะ หลายๆสี มาเลยค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อพี่น้อง คล้ายๆกับปลา อยู่นี่เพิ่นสิว่า ปลาซาดีนบ่ นั่นล่ะสาวๆไปได้มา สดๆจ้ะ แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมผ้าไปก่อนค่ะไว้เช็ดปาก มาค่ะ แซ่บอีกแล้ว ปลาซาดีนตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง ปลาทูที่เขามาเฮ็ดปลาทูนั่นล่ะเพิ่นเอามาเฮ็ดปลาทูล่ะค่ะ สาวๆไปเห็นสดๆอยู่เอ่อ เกเบหรือว่าคาฟู แซลมอนค่ะ ขันกระปุ้น มุนนะเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้อง อืม สาวสาขอโทษขออภัยเด้อค่ะไปเอาซ้อนก่อนเด้อพี่น้องลืมซ้อน มาค่ะพี่น้องขอโทษขออภัย ไปเอาซ้อนค่ะเส้นขนมจีนมุ่นค่ะ ซ้อมค่ะซ้อมบ่แม่นซ้อน เอาซากินซ้อนบ่เป็น อืม แซ่บอีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปลาแซลมอนสดๆพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บ ผักค่ะ เอามาหน่อยมาหลายก็กินบ่เบิด <laughs> ผักก็ได้ ขาปูพี่น้อง เอาแซลมอนคำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง แซลมอนค่ะ อืม เสียงหูบไหม อืม หกบ่ค่ะ หกบ่ หกคือเจ็ด <laughs> โอ้ตำหน่อยโพดพี่น้อง ก็แซ่บจ้ะ ตำน้อยมากวันนี้ นึกว่าแต่สิบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย ทอดมากินบ่เบิดดอกเด้อค่ะแนวใดก็ได้ แล้วแรงค่ะ ที่เหลือเราก็ทานเย็นได้เนาะพี่น้องนะ อืม เบิดแล้วค่ะพี่น้อง เอาละเด้อบัดเนี่ย แซ่บหลาย สาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์สาวสาในเด้อค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้าพี่น้อง